กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาในเกม Beautiful Bones ก็อยู่ในค่ายของ Mega แปดแปดแปด เช่นเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูเรื่องตารางการจ่ายกันเลยครับ โอเค อันนี้คือสัญลักษณ์ Y อ่าเป็นรูปหัวใจเนาะ อันนี้ scatter any scatter on reel หนึ่งหรือห้า คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันคือการสะสมใช่ไหม น่าจะใช่ น่าจะเป็นการสะสมนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ในหน้านั้นอะในหน้าแรกอะ อันนี้ไง อันนี้คือ สามสิบ หัวได้ สิบแปดคูณห้า สิบห้าคูณสี่ สิบคูณสาม อ๋อ โอเค อันนี้ตัวแพงที่สุดนะฮะ สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า อันนี้อะไรอะ Stack Symbol Only Appear Appear on สอง สาม และสี่ อ๋อ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ครับ โอเค รายการจ่ายอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม ครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย เรา bet สักเท่าไหร่ดี max สามสิบเหรอ เอาสัก สิบห้า ก่อนแล้วกัน นี่ไง มันคือมันเลือกได้หรือเปล่า หรือว่า มันน่าจะเป็นการเลือกไว้ก่อน ใช่ไหม หรือว่าเราสามารถเก็บไปเรื่อยๆ แล้วค่อยอันนี้ได้ เดี๋ยวลองดูเลยดีกว่าเนาะ อ่า เป็น Quick Spin โอเค Auto Play ไป ยี่สิบห้า ไป ลุย มันจะมี scatter ให้เก็บใน เอ๊ะ ได้เหรอ อ๋อ นี่ไง เนี่ย แถวหนึ่งกับแถวห้า โอ้จ่ายแพงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า ทำไมมันเปลี่ยนเป็น Y อ่ะ อ่า มาสองหัวแล้ว เดี๋ยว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  มันเร็วเกินไปแล้ว อ่ะ โอเค อ่ะ โอเค ให้ได้มีเวลาพูดหน่อย ก็ เช่นเดิมนะฮะ อยากจะให้รับชมเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นตามแต่อย่างใดนะฮะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม ก็ถ้าเสียเดี๋ยวจะตามทุนคืนกันยากนะ โอ้ ขาดแถวสี่ โอ้ scatter ออกมายากเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะได้ครบ ไอเนี่ยสามสิบอะ อ่ะสองตัวก็จ่าย โอ้โห อุ๊ย นี่ไง คือยังไง คือถ้ามันเข้าเป็นแบบว่าแบบเมื่อกี้เหรอ เป็นแบบสี่ตัวติดกัน มันจะเปลี่ยนเป็น Y เหรอ อ่ะ สี่หัวแล้ว ไอ้ช้านี่มันก็ช้าจัง โอ้โห ขาดแถวกลาง อื้อหือ ไม่งั้นนี่เต็มแผง โอ้โห เสียดาย โอ้โห ขาดแถวกลาง ไอ้แถวแถวแรก เอาจริงๆผมว่าเกมนี้ก็โอเคนะ มันจ่ายจ่ายแพงอยู่เหมือนกันนะฮะ นี่ดิสามตัวเนี่ยเบ็ดสิบห้าบาทเนี่ย ได้มาตั้งยี่สิบสองบาท นี่เป็น เป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เป็นแบบรูปภาพที่แบบว่าราคาถูกสุดแล้วนะ นี่ตัวเคยังได้ตั้งสิบห้าบาทนะ เดี๋ยวควิก ควิกไปเลย ไป ยาวๆ ปรับ ปรับ โอ้โห หัวกะโหลกหายไปไหนหมด เออ ต้องให้บน มาอีก มันไม่มีแบบว่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือแบบว่า เข้า free spin จาก scatter อ่ะ คืออันนี้มันต้องเป็นการ เป็น เป็นการเก็บ scatter เพื่อสะสม มันไม่มีแบบว่า scatter โผล่มาสามอันแล้วเข้า free spin อ่ะ อันนั้นมันไม่มี เออ มันก็แปลกใหม่ดีนะ อุ้ย ไม่เข้า อ๋อ แสดงว่า สอ่า เป็นเหมือน เป็นเหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือ ขอแค่อยู่ติดกันอ่ะ สามอัน หรือ stack แถวตรงก็ได้อย่างงี้ป่ะ ที่มันจะเปลี่ยนเป็น Y ให้อ่ะ อ่ะ เข้า free spin ไปก่อนแล้วกันฮะ มา โอ้โห ว้าว โอ้โห ว้าวอีกแล้ว ว้าวอีกแล้ว อะไรเนี่ย เออ โอ้ย อย่าว่าวดี อ่า ได้อยู่ตัวเจ โอ้โห เปิดสุดท้าย โอ้โห ได้ไปสองร้อยสองบาทห้าสิบตังค์ อ่ะ เอาไงดี เอายังไงดี ไป ไหนๆก็ไหนๆละ มาสองหัว เฮ้ย เปลี่ยนเป็น Y ใช่ไหม ใช่ เออ ยังเข้าอยู่ เออ ไม่มีอีก เออ ได้ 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 ได้ไหม โอ้โห อุ้ย ได้กี่ร้อยวะเมื่อกี้ เออมาหนึ่ง ขออีก ขออีก scatter ออกมาอีก เออ มาอีก มาอีก มา หัวโลกมาอีก เยี่ยม อีกครึ่งเดียว โอ้โห scatter ไม่ค่อยออกเลยอ่ะ มา มาดิ อ่าโอเคได้ไวเออ เยี่ยมได้ตัวสีแดง อ้าวห้าสิบแล้ว ไปอีกห้าสิบ scatter มาหน่อย scatter เออ มา ขาดอีกสาม เออ ขาดอีกสอง มาขาดอีกสองขาดอีกสอง ขออีกแค่สองหัว เออขาดอีกหัวเดียวหัวเดียวหัวเดียว อีกหัวเดียว อีกหัวเดียว หัวเดียวเท่านั้น ขอหัวเดียว เออออกมาหน่อย โอ้ยขาดหัวเดียวเอง เออมาเข้าสักที โอ้ย มาอีกรอบสิบคูณสามฮะ ลองดูว่ารอบนี้เราจะออกไปเท่าไหร่ รอบที่แล้วไปสิบห้าบาทได้ไปสองร้อย <laughs> อ่ะสแต็กมาเป็น Y ยังไงได้สิบ ได้ไปเท่าไหร่ร้อยสามสิบห้าบาท ตัว J ไม่เข้า J ไม่เข้า A โอ้ยเจอตัวผู้หญิงอยู่ โอเค โอ้ stack Y มา เปลี่ยนเป็น Y เยี่ยม โอ้โห ไม่เข้าอะไรวะเนี่ย มันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะ ขอเท่าทุนก็ยังดีอีกแปดร้อยอีกแปดร้อยขออีกแปดร้อยขอ big win หน่อย big win หน่อยดอกนึง โอ้โห หมด หมด โอ้ เรียบร้อย โอ้ ไม่แตก เหลือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท เสียไป เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด บาท โอเค ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ สำหรับเกมนี้เกม Beautiful Bones ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะกลับมาย้ำนะ จะลองดูว่าถ้าเก็บเอาแบบสุดๆไปเลยเนี่ย มันจะได้เป็น สิบแปดคูณห้า เนี่ย ดูซิว่ามันจะแตกไหม แล้วมันต้องใช้เวลานานแค่ไหน ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะ น่าต้อง น่าจะต้องใช้ทุนเยอะเหมือนกันนะ อื้อหือ เพราะเมื่อกี้มัน มันออกมา scatter มันออกมาแค่แถวหนึ่งกับแถวห้า แล้วโอกาสออกมันน้อยมาก โอเค ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามารับชมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ เกมมิ่ง ขีด บาคาร่า ดอท คอม นะครับ อ่า หน้าเว็บไซต์จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ภายในจะมีเกี่ยวกับฟุตบอล เกี่ยวกับเกมคาสิโน เกมสล็อต เกมยิงปลา เกม อ่า หลายๆอย่าง หลายๆประเภทนะฮะ อ่า มีข่าวสารการกีฬาให้อ่านด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองสมัครเข้ามาได้ที่ แอท เอส บี จี แปดแปดแปด นะครับ อย่าลืมแอดนำหน้านะ ถ้าไม่มีแอดแล้วจะทักไปผิดที่นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็น เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ผมขออนุญาตปิดแต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ติดตาม ฝากติดตามด้วยนะฮะ ว่าผมจะไปรีวิวเกมอะไรต่อเนาะ อาจจะเป็นเกมใหม่หรือเกมเก่า เดี๋ยวไว้ติดตามกัน ก็ยังไงอยากติชมเรื่องไหนอะไรยังไงสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ อ่า จะมาตอบนะฮะ ก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกกันมาได้ โอเค ล่วงเลยเวลามานานละ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ